สวัสดีค่ะ วันนี้หรือครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับเรื่อง Skeleton System หรือระบบการทำงานของโครงสร้างกระดูกนะคะ จาก part ที่แล้วที่อธิบายถึงระบบ Haversian นะคะ ซึ่งอยู่ในสไลด์นี้ค่ะ เป็นสไลด์ที่มีรูปคล้ายๆท่อไม้ที่โดนตัดไปแล้ว แต่อันนี้จะเป็นกระดูกนะคะ ที่ตัดผ่าขึ้นรูปวงกลมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งสไลด์ที่แล้วพูดจบตอนที่ว่า อธิบายถึงตรงช่องดำๆนะคะ ก็คือ ลาคูน่า หรือช่องว่างระหว่างกระดูกนะคะ ซึ่งคลิปนั้นก็จบด้วยตรงนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็เริ่มมาจากสไลด์ถัดไปจากสไลด์นี้เลยนะคะ ซึ่งสไลด์สไลด์ถัดไปนะคะ จะเกี่ยวกับเชิงกรานของกระดูกนะคะ ซึ่งจะดูจากทางขวาค่ะ ที่มีรูปของเหมือนท่อโดนตัดผ่าไปนิดนึง ข้างในจะเป็นสีแดงๆ คล้ายๆเซลล์หรือเยลลี่สีแดงอยู่นะคะ ซึ่งก็คือเชิงกรานค่ะ จะอธิบายจากรูปนี้ก็คือ รอบๆพื้นที่ด้านนอกจะเป็นกระดูกทั้งหมด ยกเว้นกระดูกอ่อนข้อต่อนะคะ ซึ่งด้านนอกจะมีเส้นใยคอลลาเจนอยู่ค่ะ และชั้นกระดูกภายในจะเป็นเซลล์สร้างกระดูกนะคะ ซึ่งการทำงานของส่วนส่วนเชิงกรานนี้ก็จะมีความสำคัญมาก เพราะหน้าที่ของมันก็คือ หน้าที่ในการซ่อมแซซ่อมแซมและการเจริญเติบโตของกระดูกนะคะ ซึ่งทำไมมันถึงสำคัญมากก็เพราะว่ามันจะช่วยเชื่อมต่อเอ็นให้เข้ากับกระดูกนะคะ และมันจะประกอบด้วยหลอดเลือดเส้นประสาทที่ให้บริการกระดูกค่ะ นี่คือว่าทำไมสำคัญมาก เพราะมันจะเพราะมันไม่ใช่ช่วยไม่ใช่แค่ช่วยซ่อมแซม แต่ยังช่วยต่อเอ็นให้เข้ากับกระดูกด้วย เพื่อที่เราจะได้สามารถขยับได้นะคะ และจะขยับออกมาทางซ้ายจะเป็นเหมือนเราเอาครีมไปคีบด้านนอก ส่วนด้านนอกของกระดูกเลยนะคะ ซึ่ง จะมีตอนนี้ค่ะ ส่วนที่คีบคีบนะคะ ก็คือเชิงกรานเส้นชั้นเส้นใยเซลล์ แล้วก็ชั้นเซลล์ ส่วนจะอธิบายภาพนี้ก็คือเรามาข้างล่าง ด้านล่างรูปภาพนะคะ ก็คือ เชิงกรานประกอบด้วยชั้นนอกก็คือ เส้นใยเซลล์ ชั้นในก็คือเซลล์สร้างใยคอลลาเจน คอลลาเจน จะเหมือนกับฝาทำด้านขวานิดนึงนะคะ แต่อันนี้จะมีต่อเติมขึ้นมาก็คือ ชั้นในก็คือเป็นเซลล์หรือเส้นใยคอลลาเจนของเชิงกรานและจะต่อเนื่องกับเส้นใยของกระดูก ที่เป็นแคปซูล แล้วก็ข้อต่อที่อยู่ติดกันกับเอ็น แล้วก็เอ็นที่ติดเกาะกันนะคะ ต่อไป นะคะ ก็คือ ประเภทของกระดูก จากภาพขวากระดูกจากทางขวาบนนะคะ ที่ดูเหมือน Y นะคะ คล้ายๆ Y แบนนะคะ ก็คือกระดูก แบนหรือกระดูกสันนอกต่อมา ก็คือ กระดูก สันหลังนะคะ หรือกระดูกที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ ส่วนต่อมา จะเป็นเอาจากด้านล่าง ซ้ายนะคะ ก็คือเป็น กระดูกมือกระดูกสั้นหรือ ไตรเค ปัต ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ข้างบนก็คือกระดูกยาว หรือกระดูกต้นแขนค่ะ เพราะภาพนี้ก็คือเอามาจากกระดูกต้นแขนนะคะ และสไลด์นี้ก็คือประเภทของกระดูก กระดูกยาวจะมีโครงขา กระดูกหน้าแขน กระดูกต้นแขน ส่วนกระดูกสั้นจะมีคาร์ปัสและทาร์ซัสนะคะ ต่อมาจะเป็นกระดูกแบนก็จะมีกระดูกซี่โครงกะโหลกและกระดูกสันนอกนะคะ ต่อมากระดูก ที่ไม่เท่าเทียมหรือไม่สม่ำเสมอกันนะคะ ก็คือมีอันนึงใหญ่มากเล็กมากหรืออาจจะบีบบีบเบี้ยวเบี้ยวเล็กใหญ่มากนะคะ จะมีสะโพกแล้วก็ใบหน้านะคะ ส่วนต้นสีเหลืองก็คือกระดูกเซ ลาเซซา แป๊บนึงนะคะ เซซามอย กระดูกเซซามอยนะคะ จะเป็นกระดูกเล็กๆที่มักพบอยู่ในกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นใกล้กับ ผิวหนังของข้อต่อนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นนี่ค่ะ รูปภาพของกระดูกอันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่ากระดูกมันรูปร่างเป็นยังไงนะคะ ต่อมาอันนี้ จะเป็น รูปของบริเวณด้านหน้าด้านหลังของกระดูก ข้อต่อนะคะ ต่อมาจะเป็น ภาพของกระดูก ที่เป็น ตัวข้อต่อเหมือนกันนะคะ ซึ่ง สไลด์ต่อไป จะเป็นเนื้อหาของ เนื้อเยื่อไขมัน จะมี เซลล์กระดูก ซึ่งเซลล์กระดูกจะมีดังนี้นะคะ ที่เป็นส่วนสำคัญสำคัญก็ด้านหน้าเป็นสีแดงค่ะ จะมี osteoprogenitor cell กับ osteoblast กับ osteocyte นะคะ แล้วก็ osteoclast ซึ่ง อันแรกนะคะจะเป็นสเปิร์มเซลล์ที่ไม่มีเฉพาะทาง อันที่สองจะเป็นเซลล์ที่สร้างกระดูก ต่อไปเป็นเซลล์ กระดูกที่โตไม่เต็มที่ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการสลายของกระดูกนะคะ ส่วนอันข้างล่างจะเป็นส่วนประกอบของสารอินทรีย์นะคะ ก็มีดังนี้ให้ดูคร่าวๆค่ะ ซึ่งก็ขอ เป็นภาพต่อไปจะเป็นสไลด์สุดท้ายของ วิดีโอ ที่หนึ่ง part ที่สองแล้วนะคะ ก็คือเซลล์ของกระดูกค่ะ ซึ่งนี่ก็คือเซลล์ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นสีเซลล์แบบนี้ค่ะ ซึ่งเซลล์แรกนะคะจะทางซ้ายค่ะ ดูแบนๆและมีเส้นยืดออกมาคล้ายๆขา ก็คือเซลล์กระดูกหรือเซลล์ หรือสเปิร์มสเต็มเซลล์นะคะ ต่อมาจะเป็นเซลล์ ออสเตียแบนนะคะ ซึ่งจะสร้างแมทริกกระดูกของกระดูกนะคะ ต่อไปจะเป็นเซลล์กระดูกที่เหมือนแบบเซลล์เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นออสติไซต์รักษาเนื้อเยื่อกระดูกนะคะ ซึ่งต่อไปต่อไป นะคะจะเป็นออสเตียแคลนะคะ ซึ่งจะดูดซับกระดูกค่ะ วันนี้ขอขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ และขออภัยสำหรับการพูดติดขัดหรือพูดออกเสียงพลาดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ